คริสตจักรที่หนึ่งแห่งเวียงเชียงรายที่แห่งนี้ที่พระพรหลั่งไหลมา
สรรเสริญสาธุการแด่พระเจ้า ในเวลาที่เราทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ในบ่ายวันนี้ร่วมกัน จากพระวจนะของพระเจ้า สดุดีบทที่ สิบเก้า ข้อหนึ่งถึงข้อสอง และข้อแปดถึงข้อเก้า ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ วันส่งถ้อยคำให้แก่วัน และคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืน ข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้อง กระทำให้จิตใจเปรมปรี พระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ กระทำให้ดวงตากระจ่างแจ้ง ความยำเกรงพระเจ้านั้นสะอาดหมดจดถาวรเป็นนิจ กฎหมายของพระเจ้าก็สัตย์จริง และชอบธรรมทั้งสิ้น เฮาจะนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงสรรเสริญ มาเถิดคริสเตียนร้องเพลง ขอหื้อเฮาสงบใจ๋ตี้จะอธิษฐานขอก๋านทรงนำจากองค์พระผู้เป๋นเจ้าร่วมกั๋น สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่ทรงนำและประทานวันเวลาในก๋านนมัสการพระองค์ร่วมกั๋น ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงครอบครองและประทานจิตใจ๋แห่งก๋านเรียนรู้ความเข้าใจ๋ในก๋านจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดา ในบ่ายวันนี้ ขอหื้อก๋านสรรเสริญก๋านนมัสการของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นที่ถวายพระเกียรติแก่พระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์ กราบทูลขอก๋านทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เฮาจะนมัสการพระเจ้าในอีกหนึ่งบทเพลง คือเพลงนำข้าใกล้พระองค์ เพื่อที่จะยืนยันว่าชีวิตที่เข้าใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ทุกเวลา คือชีวิตที่เฮาทุกคนแสวงหา
นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไกลห่าง ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนเก่า ข้าปรารถนาพระองค์ ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีสิ่งไหนมาแทนพระองค์ ขอเราสัมผัสในอ้อมกาย
โปรดนำข้ากลับมา นำมาถึงพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้ลูกพระองค์อยู่ใกล้ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้ลูกพระองค์อยู่ใกล้
ขอบคุณพระเจ้าและสวัสดีคริสต์สมาชิกตลอดจนผู้รับชมทุกท่าน ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในบ่ายวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ตลอดเวลาวันคืนที่ผ่านมา เชื่อว่าพระเจ้าทรงนำ ทรงอวยพระพร ทุกท่านมาโดยตลอด ตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหน้าที่การงานการศึกษา ความเป็นอยู่ หรือในด้านอื่นของแต่ละท่าน ในช่วงเวลานี้ เราจะมารับการหนุนใจ ทางด้านจิตวิญญาณ และความเชื่อด้วยกันนะครับ จาก สดุดีบทที่ เก้าสิบสี่ ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า อ่านว่า ถ้าพระเจ้ามิใช่ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้า วิญญาณของข้าพเจ้าคงอยู่ในความเงียบสงัดในป่าช้า เมื่อข้าพเจ้าได้คิดว่า เท้าของข้าพลาด ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ยึดข้าพระองค์ไว้ เมื่อความกังวลในใจของข้าพระองค์มีมาก การเล้าโลมของพระองค์ก็หนุนจิตใจของข้าพระองค์ให้ชื่นบาน วันนี้เราจะมาให้หัวข้อในการแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า ในหัวข้อเรื่องว่า พระเจ้า ทรงทำสิ่งใดในชีวิตของเรา จาก สดุดีที่เราอ่านมาข้างต้นสามข้อนะครับมีสิ่งที่เราจะได้มา พิจารณาร่วมกันหรือได้ข้อคิดจากพระธรรมทั้งสามข้อดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ คำว่าอุปถัมภ์หมายถึงการค้ำจุน การค้ำชู การสนับสนุน การเลี้ยงดู พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเรา พระเจ้าทรงจัด เตรียมสิ่งดีๆให้กับเรา พระเจ้าเลือกเราไว้ก่อนที่เรา จะ ถูกสร้าง หรือก่อนที่พระเจ้าจะสร้างโลก รวมถึงพระเจ้าทรงจัดเตรียมคุณพ่อคุณแม่ ผู้บังเกิดเกล้าให้กับเราก่อนที่เราจะเกิด เรามาดูพระสัญญาของพระเจ้ากันนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อหนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก เราจะเห็นในพระสัญญาของพระเจ้าว่า พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัย และช่วยเหลือเราเสมอ ในยามทุกข์ยาก ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสอง บอกว่าให้เราเชื่อมั่น และมั่นใจได้เลยว่าเรามีพระเจ้า พระเจ้าทรงอุปถัมภ์ เลี้ยงดูเรา ให้เรามีความหวัง พระเจ้าทรงประทานความสำเร็จให้เรา ให้เราอดทนในการรอคอยพระเจ้า พระเจ้ามีวิธีให้เรา ให้เรา วางใจในพระเจ้า และเมื่อเราพบพระคุณของพระเจ้าเมื่อเราสัมผัสพระเจ้า พระเจ้าก็ปรารถนาให้เรามอบความรัก ให้กับผู้อื่น ประการที่สอง พระเจ้าทรงเป็นผู้อภัยความผิดบาป พระเจ้าจะเตรียมความรอดให้กับเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบสี่ข้อสิบแปด บอกว่าเมื่อข้าพเจ้าได้คิดว่าเท้าของข้าพลาด โอ้ข้าแต่พระเจ้า ความรักมั่นคงของพระเจ้า ยึดข้าพระองค์ไว้ ในวันที่เราพลาดและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พระเจ้ามาช่วยเรา พระเจ้าช่วยกู้เรา และอภัยให้กับเราด้วยความรักมั่นคง ของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด ให้เรามีความรักในพระเจ้า และสำแดงให้ผู้อื่นรู้ว่าเรามีพระเจ้า ให้เรายืนหยัดและมั่นคงในพระเจ้า เหมือนดังที่พระเจ้าทรงรักเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบข้อเจ็ด อิสราเอลเอ๋ย จงหวังใจในพระเจ้า เพราะในพระเจ้ามีความรักมั่นคง และในพระองค์มีการไถ่อย่างสมบูรณ์ ในพระเจ้ามีความรักมั่นคง และมีการไถ่อย่างสมบูรณ์ พระองค์ทรงไถ่บาปให้กับเรา พระองค์มีแผนการดีในชีวิตของเรา ให้เราอธิษฐานปลดปล่อยให้กับทุกคนให้ได้รับความรอด ความรักและสันติสุขของพระเจ้า ประการที่สาม ประการสุดท้ายสำหรับข้อคิดที่ได้จากพระคัมภีร์ในบ่ายวันนี้คือ พระเจ้าทรงเล้าโลมใจและนำความชื่นบานมาให้ เมื่อเราผิดพลาด เมื่อเราเสียใจ เมื่อเราร้องไห้ ให้เรารู้อยู่เสมอว่า พระเจ้ารักเรา ปลอบประโลมใจเรา ในอ้อมกอดของพระเจ้า ทรงรักษาใจที่ชอกช้ำของเราให้หาย และนำความชื่นบานมาให้ ถึงแม้เราจะเจอปัญหา แม้เราจะพบกับความเสียใจ ร้องไห้ ก็ให้เราชื่นบานอยู่เสมอ ชื่นชมยินดี และขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เหมือนดังในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปดได้กล่าวไว้ พระเจ้าปลอบโยนเรา และพระเจ้าทรงให้เรามีสันติสุข ถึงแม้ว่าเราจะมีความทุกข์ใจ ขอให้เรามีความหวังในพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา และพระองค์นั้นอยู่กับเราเสมอ ขอให้เรายืนหยัดในพระเจ้า และมีชีวิตที่เข้าสนิทกับพระเจ้า ถึงแม้ว่าในวันนี้ เราจะมีความทุกข์ อะไรก็ตาม ก็อย่าท้อถอย อย่าถอดใจ มีคำกล่าวว่าไม่มีใคร ทำให้เราแพ้ได้ นอกจากตัวเราเอง ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน อาเมน
ขอพระคุณความฮักสันติสุข ซึ่งมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระเจ้าพระบิดา พระผู้ทรงสร้าง พระเจ้าพระบุตร องค์พระเยซูคริสต์พระผู้ทรงไถ่ พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วย สถิตและหนุนนำประชากรของพระองค์ทุกทุกท่าน ตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
พระเจ้าเป็นความรัก พระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำ กระแสชน บอกรักดวงกมล ปุถุชนพ้นลาคี อาเมน
คริสตจักรที่หนึ่งแห่งเวียงเชียงรายที่แห่งนี้ที่พระพรหลั่งไหลมา